นมัสการค่ะ มาจากอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส
โอ้ มาไกลมากเลยมาจากสุไหงโกลกเลย
ค่ะ
โอ้มาไกลมากเลย
ใต้สุดติดมาเลเซียค่ะ
มาไงเนี่ย มีอะไรสงสัย
ก็ เปล่าค่ะ หนูตามเพื่อนๆ มาทำบุญขึ้น
อืม
ทำบุญบ้าน แล้วก็ได้ตามเพื่อนๆมา ค่ะ
มีอะไรสงสัยบ้างไหม
ก็
อยากก็ถามอะไรเอาถามได้ ทุกคำถามมีคำตอบนะอุตส่าห์มาไกล
คือบางครั้งหนูก็อยากจะ เกิดฟังธรรมะมันเกิดปลื้มปิติขึ้นมา ซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
หนูรู้สึกว่า
อย่างตอนนี้ก็เป็นเนี่ยตอนนี้เราก็เป็น
มันไม่ใช่ตัวตนของหนูอะค่ะ
ถูกได้ปะฮะ
เหมือนกับว่าหนูมันปลื้มปิติอะมันเกิดแบบปลื้มปิติ ซึ่ง มันไม่ใช่เหมือนกับ ไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ เหมื
ยังไงอ่ะ
อน เราฟังธรรมะนะคะที่แบบ มันซึ้งอะมันซึ้งถึงขนาดที่ว่า มันสามารถที่ น้ำหูน้ำตาไหลอะค่ะหนูอยากจะภาวะอย่างนี้หนูจะต้องทำยังไงอะคะ
ก็ไม่ทำแล้วก็ปล่อยมันไหลก็ไหลไปที่กระดาษทิชชู่มีตั้งเยอะเนี่ย
หนูอายคนนะคะหนู <laughs> ไม่ใช่อะไรค่ะ
กระดาษทิชชู่มีเครื่องเยอะอยากจะร้องก็ร้องไปสิ
ยังค่ะ หนูอายคนอะ
เป็นเรื่องธรรมดาที่มาที่เนี่ย
ทำไมหนูต้องเป็นอย่างนี้อะคะ
ก็ธรรมะมันเจือกถึงใจมันไปทำลายอวิชชาคือความโง่ความมืดบอดมาหลายภพชาติ มาเป็นอสงไขยนะ มัน ความมืดบอดนี่มันทำให้ไปยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราตัวเขา เนี่ย ยึดมั่นถือมั่นมาจนเป็นทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจน้ำตาไหลท่วมทะเลมหาสมุทรเนี่ยก็ สรรพสัตว์ทั้งหลายเวียนตายเวียนเกิดกระดูกกองเป็นภูเขาเนี่ยเพราะความโง่หรืออวิชชาตัวเดียว นี่พอทำมัน ก็จะทำความจริงมันเข้าถึงใจอ่ะเจือกเข้าไปถึงใจมันก็ไปทำลายความมืดบอดคืออวิชชาตัณหาอุปาทาน มันก็ถูกทำลายไประเบิดออกไปมันก็ เหมือนกับว่ามันเสียใจที่โง่ โง่มานานมากเลยหลายภพหลายชาตินั้นทำให้ต้องทุกข์โศกเศร้าเสียใจ คับแค้นใจเวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นอนันตการไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกมาเสียยาวนานมาก
หนูก็คิดอย่างนั้นนะคะ แต่หนูไม่ทราบว่าหนูจะต้องปลดปล่อยยังไงที่ คือ
ก็ไม่ยึดอะไรเลยปลดปล่อยไม่ต้องไปปล่อยอะไรก็คือไม่ยึดอะไรเลยแหละคือปล่อย
มัน ก็คือมันเหมือนกับว่าเรามัน หนูเหมือนกับ หนูเดินเหมือนกับสองทางอะค่ะ ทีนี้หนู
เท้าเหยียบโลกหนึ่งอีกข้างหนึ่งพยายามเป็นธรรมเนาะ
ใช่ค่ะหนูจะต้อง
ก็ปล่อยข้างโลกไปซะสิ
ข้างล่องหนูเขาไม่ได้ผิดเลยนะคะหนูมีครอบครัว
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไปให้ทิ้งกันเนี่ยหลวงตาไม่ได้บอกไปทิ้งกันเดี๋ยวก็จะผิดคือ
ไม่ใช่ค่ะ
หมายถึงว่า มันก็มาเจอกันแค่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ต่อไปก็ไม่ได้เจอกันอีก เนาะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ
สุดท้ายทุกคนก็เมื่อต่างคนต่างเข้าใจ ก็กลับคืนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ไม่ได้เจอกันอีกเลยเพราะว่าสิ้นการเวียนว่ายตายเกิดก็ไปกลับคืนเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไปการที่เคยเจอกันมาหลายชาติอะไรเนี่ย ก็มาเจอกันเป็นครั้งสุดท้าย เพียงแค่นี้เองส่งกันเป็นครั้งสุดท้าย เธอจะไปไม่ไปเธอไม่ไปไหนเธอก็กลับไปเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารไป แต่การได้พบกันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วไม่ได้เจอกันอีกเราก็กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ สิ้นตัวตนสิ้นความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน พยายามไอ้ที่ฝืนข้างเหยียบโลกไว้อะก็ปล่อยมันไปซะใจอะแต่ขันธ์ห้าก็ทำหน้าที่ไป ทำหน้าที่ต่อกันไปไม่ได้ว่าหลวงตาบอกให้ทิ้งสามีไม่ใช่ เพียงแต่ว่า ก็ทำหน้าที่ต่อที่ดีต่อกันแต่สุดท้ายมันก็ต้องจบลง เหมือนการเดินทางมายาวนานด้วยกันเนี่ย เคยพบกันอาจจะเคยพบกันมาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เหมือนหลวงตามหาบัวยันสัมมโนเนี่ย ตอนสมัยก่อนท่านก็ ถ้าคนระลึกชาติได้นานแล้วล่ะท่านก็รู้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเคยเป็นคู่ครองท่านมาหลายชาติ แต่ท่านตัดสินใจมาบวชแล้วผู้หญิงก็เลยไปแต่งงานไป ต่อมาผู้หญิงคนนั้นก็ถึงแก่ความตาย แล้วก็ท่านก็ไปเผาศพผู้หญิงคนนี้แล้วท่านก็พูดว่า ข้ามาเผาเองอ่ะ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เพราะได้เคยเผาเองมาแล้วหลายชาติ แต่ชาตินี้ข้ามาเผาเอง เป็นครั้งสุดท้ายนะ
แล้ว ไอ้เรื่องที่แบบ คือเรื่องตัวเองอะ โยมไม่ค่อยจะสนใจอะแต่ทำไมโยมชอบไป เหมือนถ้า ขอประทานโทษนะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เหมือนกับไปยุ่งเรื่องคนอื่นที่แบบทุกข์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยหนู โยมจะต้องตัดยังไงได้คะ
มันก็ต้องเอาตัวให้รอดก่อน เมื่อ ใจที่ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจะมีความเมตตาออกมาจากใจเอง ต้องเอาตัวให้รอดก่อน
โยมคิดของโยมอย่างนี้ค่ะว่าโยมมีกิน โยมไม่เดือดร้อนโยมคิดว่าโยมไม่ได้อดแต่อีก คนนี้ถ้าโยมไม่ช่วย เขาหนักกว่าโยม
อ๋อก็ช่วยเขาแต่ใจอ่ะ ต้องที่ยึดก่อนแต่ไอ้ทางทรัพย์สินเงินทองความช่วยเหลือทางด้านอื่นนะได้กำลังกายกำลังใจสติปัญญาก็ช่วยไปตามเหตุตามผลอันสมควรตามความรู้ความสามารถ แต่ใจอ่ะจะต้องไม่เอามาพัวพันไว้ในใจ ไม่เอาสิ่งใดมาพัวพันไว้ในใจ
ต้องตัดตัวนี้ออกไปใจส่วนใจ
ใช่
เข้าใจค่ะ แล้ว โยมอยากจะถามว่าทุกครั้งที่เกิดปลื้มปิติ ในขณะที่แบบทุกคนดูแล้ว เหมือนกับ โยมไม่แน่ใจว่า คนบางคนเห็นโยมแล้วผิดปกติหรือเปล่าอย่างแบบ โยมนั่งฟังพระสวดหรือว่าฟังธรรมะแล้ว มันปลื้มปิติอะค่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่ตลกหรือเปล่าคนอื่นเขามองเราเป็นยังไง ในขณะที่โยมอยากจะถามพระอาจารย์นะคะว่า
โอ้ไปที่อื่นเขาอาจจะมองเป็นเรื่องผิดปกติที่อื่นนะ แต่ที่เนี่ยตอนที่ครูบาท่านมาอยู่ใหม่ๆท่านก็บอกว่าโอ้โหมาที่นี่ใครมามีแต่ ร้องไห้ กันง่ายๆแต่เดี๋ยวนี้เรื่องปกติ เราเห็นว่าเรื่องปกติไปแล้ว
ค่ะ โยมไม่มีอะไรสงสัย
ขนาดหลวงตาไปสอนฝรั่งที่ว่าร้องไห้ยากที่สุดต่อหน้าคนอื่นนะเพราะว่า ขนบธรรมเนียมเขาเนี่ยเขา ฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นคนแปลกโดยเฉพาะคนแปลกหน้า เขาพยายามฝืนจนสุดอะ หลวงตาเห็นว่าข้างในเขาร้องไห้ตั้งหลายรอบแล้วแต่ข้างนอกพยายามฝืนฝืนฝืนพอโยนกระดาษที่ช่วยแกนั้นน่ะร้องไห้ ร้องเสียงดังลั่นเลย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า ความทุกข์ ความมืดบอดความโง่อวิชชากิเลสตัณหามันทับถมมาจน ทุกข์ยากลำบากมานานแสนนานเมื่อมันระเบิดออกก็ธรรมดามันก็เหมือนเขื่อนที่กั้นน้ำแตก เขื่อนกั้นน้ำตามก็ไหลออกมา เขื่อนกั้นน้ำแตกมันก็น้ำตามก็ไหลออกมา เรียกธรรมมันถึงใจ อย่างโยมเนี่ยเรียกว่าธรรมมันถึงใจ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ้าวโยมที่มาด้วยกันว่าไง มาจากสุไหงโกลกป่ะ
นมัสการค่ะโยมเป็นคนสุไหงโกลกค่ะแต่ว่าย้ายมาอยู่โคราชนะคะ
อ้าวว่าไงมีอะไรสงสัยบ้าง
คือเหมือนทุกวันนี้ไม่รู้มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอะค่ะเพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหน คือเหมือน พอเราจะไปปฏิบัติธรรมเราก็ห่วงลูกอะค่ะ ก็เลยเหมือนพอเราจะปฏิบัติธรรมได้ใช่ไหมคะเราก็ทิ้งแล้วเราก็ไปเข้าทางโลกไปวุ่นวายอะค่ะ พอเราวุ่นวายมากๆเราเบื่อเราก็อยากจะกลับมาแต่บางทีพอเรากลับมาเราก็ต้องไปเข้าเข้าออกออกเงี้ยค่ะ เหมือนไม่รู้จะไปทางไหน
ไม่ไปทางไหนงั้นแหละ ใจมันไม่มีใจมันไปไหนไม่ได้เพราะใจเป็นธรรมชาติที่ ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏเลย ไอ้ที่ไปนู่นไปนี่อยากไปนั่นอยากไปนี่นี่จะไปโลกนี่จะมาปฏิบัติธรรมนี่จะปฏิบัติธรรมนี่จะไปโลกไปหาลูก อันนั้นมันคือขันธ์ห้าคือความปรุงแต่ง แต่ใจ หรือจิตเดิมแท้นั้น มีแต่ความบริสุทธิ์เป็นความไม่ปรากฏอะไรเลย ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่
ค่ะ
ไม่มีใครไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีเราไม่มีสามีไม่มีลูกไม่มีอะไรเลยไม่มีหญิงไม่มีชาย เพราะความมีตัวเรา มีสามีมีลูก มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มีหญิงมีชายมีพ่อแม่พี่น้องทุกแบบฐานอันนั้นเป็นสมมุติอยู่ชั่วคราว สิ้นภพชาติแล้วก็จบลง
เราต้องทำยังไงคะหลวงตา
สมมุติก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ และถูกต้อง ตามอริยมรรค คิดชอบพูดชอบกระทำชอบประกอบอาชีพชอบไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย มีสติชอบมีความเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบ รวมลงที่มีปัญญาเห็นชอบ ดำเนินชีวิตโดยชอบไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย ไม่เบียดเบียนตนเองเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนมีหน้าที่อะไรทุกปัจจุบันขณะ ก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์และถูกต้องรู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้อะไรควรไม่ควรควรคิดควรพูดควรกระทำไม่ควรคิดควรพูดควรกระทำพิจารณาการคิดการพูดการกระทำแต่ตอนโดยรอบคอบแล้วไม่ได้เบียดเบียนตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ก็คือไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย อันไหนที่มันจะผิดหรือมันผิดไปแล้วก็จะไม่ต้องไปเอามาผูกติดไว้ในใจ ปล่อยวางมันไปซะให้หมดสิ้น แล้วก็อยู่อย่างคนไม่มีใจ ใจเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรปรากฏเรียกว่าอยู่อย่างคนไม่มีใจมีแต่หน้าที่ที่ทำไป โดยสมบูรณ์และถูกต้องตามอริยมรรค แต่มีความเป็นอยู่อย่างคนไม่มีใจ ไม่ใช่คนไม่มีน้ำใจ คนไม่มีน้ำใจ เป็นคนที่เห็นแก่ตัว จิตใจแห้งแล้งแต่อันนี้อยู่อย่างคนไม่มีใจไม่มีตัวจิตตัวใจ เพราะใจเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏ มันจึงเป็นความไม่มีใจ ไม่มีใจปรากฏ
งั้นเราก็ไม่จำ
มีแต่ขันธ์ห้าปรากฏและทำหน้าที่โดยสมบูรณ์และถูกต้อง
ค่ะ
ตามธรรมเท่านั้นเอง
งั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดใช่ไหมคะ
วัดอยู่ที่ใจ พระก็อยู่ที่ใจ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะหลวงตา
สาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
อยู่ที่ไหน ก็ไปทำมากันคนละทิศละทางหมดเลยโลกมันจะแตกแล้วไงไม่รู้ ยิ่งใกล้โลกจะวิบัติธรรมก็ เหนือโลกอย่างรวดเร็ว คนจะพ้นภัยวิบัติพ้น หลุดพ้นจากภัยวิบัติรอดจากภัยวิบัติครั้งนี้ได้ต้องเป็นธรรม คนมันเร่งไปธรรมขึ้นใหญ่เลย ไปติดตามเป็นแฟนแท้หลวงตานะอยู่บ้านก็ปฏิบัติได้ เนาะเพราะว่าธรรมมันเข้าไปถึงทุกที่แล้วตอนนี้ ทั้งสื่อเนี่ยดูก็ ฟังครับ